ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official นะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับเพราะนั่นแอดมินทางช่องก็จะพาไปเยี่ยมบ้านของลูกสาวหล่าคนล่าสุดเลยนะครับ ที่บ่ค่อยได้มีเวลาทายกันปานใดบ่ค่อยได้มีเวลาเว้ากันปานใดแต่ว่าบ้านอยู่ใกล้กันนะครับเมื่อนี้ได้โอกาสพักผ่อนอีกมื้อหนึ่งหลังจากที่เฮาเคยมีงานวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดมีนาคมก็คือวันนี้ปกติเฮาสิทำการแสดงอยู่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ว่างานโดนยกเลิกไปวันนี้เราก็เลยได้พักผ่อนเพิ่มอีกหนึ่งวันแล้วก็วันนี้นะครับพอนั้นสิพาไปเที่ยวสิไปยามบ้านอีหลานะครับลูกสาวคนสุดท้องของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ว่าได้นะครับคนนั้นก็คือน้องเนเน่อชิรยาสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางนะครับถึงอำเภอแล้วถึงในเขตอำเภอแล้วอีกบ่กี่กิโลก็น่าสิถึงบ้านอีหลาแล้วนะครับเดี๋ยวพาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามแล้วก็ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องเนเน่นะครับไปชมพร้อมๆกันเลยว่าบ้านน้องจะอยู่ตรงไหนครับไปเลยพี่น้องครับกำลังเดินทางนะครับไปบ้านน้องเนเน่นะครับก็คือสิบ่ไกลดอกที่บ้านลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้าอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นอำเภอเดียวกันกับพ่อนั่นนี่แหละพ่อนั่นก็อยู่อำเภอจตุรพักตรพิมานกันแต่ว่าคนละตำบลนะครับมันจะอยู่คนละฟากนะครับบ้านน้องเนเน่นี่อยู่ฝั่งทางอำเภอปทุมรัฐที่เฮาสิไปทำการแสดงมื้ออื่นนี่นะครับอยู่ติดกับฝั่งอำเภอปทุมรัฐแต่ว่าบ้านพ่อนั่นอยู่ทางฝั่งอำเภอเมืองสวงนะครับอยู่คนละฟากของอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับอยู่คนละอำเภออยู่คนละฟากนะครับอยู่คนละตำบล <laughs> อยู่คนละตำบลแต่ว่าอำเภอเดียวกันพี่น้องน้องเนเน่นะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งน้องนิวเจนอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถที่มีน้ำเสียงโดดเด่นแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงน่าฟังนะครับคนที่ร้องเพลงน่าฟังอีกคนหนึ่งแต่ว่าปีนี้เข้ามาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรกนะครับก็บ่ทันได้รับโอกาสปานใดแต่ว่าช่วงคอนเสิร์ตก็ยังมีช่วงของน้องอยู่นะครับได้ได้ร้องช่วงลำเพลินอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงลำเรื่องต่อกรก็ได้เต้ยหลายๆเพลงนะครับพี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ของอีหลาก็คือสิได้ได้เบิ่งแน่แล้วนะครับผ่านหูผ่านตาแน่แล้วนะครับการร้องการรำของน้องก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์แล้วก็อนาคตไกลเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปติดตามกันนะครับ อ้าวมาถึงแล้วครับพี่น้องบ้านลิ้นฟ้าตำบลลิ้นฟ้า อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องเนเน่อชิรยาสาวน้อยลำเพลินโชว์ ออกจากอำเภอจตุรพักตรพิมานมาสักประมาณสิบกิโลนะครับพี่น้อง ก็มาเข้าเขตแล้วเข้าเขตหมู่บ้าน บ้านน้องเนเน่แล้วนะครับอ่า แต่ว่าบ่รู้คุ้มใดต้องไปถามเบิ่งก่อน ตรงนี้บ้านลิ้นฟ้านะครับซึ่งเป็นบ้าน บ้านเดียวกันกับ นักกีฬาชื่อดังระดับประเทศนะครับนี่บ้านลิ้นฟ้าหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง ตำบลลิ้นฟ้า เห็นเนาะอยู่กลุ่มทางใดเนาะบ้านนี่เดี๋ยวไปถามหาก่อน บ้านเดียวกันกับน้องทัดดาวนะครับทัดดาวนึกแจ้งนักวอลเลย์บอล ทีมชาติไทย นะครับนี่แหละตำบลลิ้นฟ้านี่แหละพี่น้อง บ้านน้องทัดดาวก็ได้โรงเรียนบ้านลิ้นฟ้าวิทยาคาร เออเป็นโรงเป็นโรงเรียนใหญ่พอสมควรนะฮะ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมา ใกล้จะถึงบ้านน้องเนเน่แล้วนะครับน้องบอกว่าสี่แยกแรกเลี้ยวขวา แล้วก็ ให้ตรงไปสุดซอยสุดซอยหม่องใดน้อบัดนี้ ตะกี้ถึงหน้าวัดนะครับโทรถามน้องบอกว่า ถึงสี่แยกแรกแล้วก็ให้เลี้ยวขวาสุดซอย แต่ว่าถนนเส้นนี้มันคือบ่มีสุดซอย <laughs> อ้าวไม่รู้ว่าจะสุดซอยตรงไหนนะครับไปดูก่อน เลาะหาก่อนสิพ้อกันบ่เนาะเนาะมื้อนี้เนาะ สุดซอยตรงไหนเอ่ย จะเจอกันหรือเปล่า ตอนนี้มาถึงร้านขายเนื้อสด แล้วสี่แยกขายเนื้อสดมันแม่นบ่น้อเดี๋ยวโทรถามอีหล่ามันก่อน ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับบ้านน้องเนเน่อชิรยาสาวน้อยลำเพลินโชว์ นางเอกน้อยของเฮาอีกคนหนึ่งนิวเจนดาวรุ่งนะครับที่มีพรสวรรค์ที่ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็กำลังให้ความสนใจแล้วก็ติดตามนะครับ ก็ออกจากอำเภอจตุรพักตรพิมานมาจากสักประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ซึ่งอยู่คนละฝั่งคนละทาง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ มาฮอดถึงแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ย อยู่ทางออกไปปทุมรัฐตอนนี้เนาะ ทางออกไปว่าปีก็ได้เนาะนี่เนาะเสร็จนี่ไหม <laughs>
ถ้าคนโทรไอเดียกับขี้พันนี่แล้ว
บ่
ทางเนี้ยโทษโทษลาดประทันนะ <laughs> กายนิดไปเลย
น้องเดีย
ก็ยังขอยังจ้ะ
กินแล้วกินแต่เช้าพุ่นล่ะ
เอาอยู่ในเศร้า
ยัง
<laughs> เมื่อกี้ข้าวเที่ยงบ่ โอ้ยมาฮอดพอดีเนาะไอ้
ล้างก้นค่ะ
มันสิบกว่าโลนี่เนาะจากจตุมาแม่นบ่เนี่ย
สิบสิบสี่บ่ฮะ
โอ้ยซ้ำกัน ซ้ำกันจากป่าสังมานี่ก็สิบสี่มาฮอดจตุน่ะ จากบ้านผมเลย จากบ้านผมมาฮอดจตุก็สิบสี่จากทางนี้ไปก็สิบสี่เนาะ ห่างกันยี่สิบกว่ากิโล คนละฝากอำเภอนะอำเภอเดียวกันแต่คนละฝากอำเภอ ตำบลเฮานี่เป็นตำบลสุดท้ายเนาะฟังพี่เนาะ
แม่น
ตำบลสุดท้ายที่ติดครับสวัสดีครับ ติดกับไอ้ ฟังปทุมรัฐมืออื่นงานเฮาอยู่ไกลบ้านบ้านที่เฮาสิไปเล่น
บ่ไกลค่ะจักโลแม่ออกไป ยี่สิบบ่ยี่สิบโล
จากไปนี่ยี่สิบโลอืม ปทุมรัฐนี่เนาะเขตปทุมรัฐ ก็แสดงว่ามาจากบ้านพ่อก็สิอยู่ประมาณสี่สิบกว่าโล ก็บ่ไกล นะ
พ่ออยู่บ้านหยังก่อนเหรอ
อยู่บ้านดงเข่งตำบลป่าสัง
อ๋อบ้านหนองเข่ง
ดงเข่งหลองคำติดฝั่งเมืองสวงไหม
โอ้ฟังนั่น
ออกไปสิ ออกเอ่อสิออกไปเมืองสวงอีก สามสี่ กิโลก็ฮอดเมืองสวง
แล่นออกกระเทียนรวดนั่น
เออ
ยังได้
ถ้าถ้าเกษตรมันสิไปคนละทางตัว
ว่าออกมันมีเส้นลัดดีดิ
อ๋อถ้าสิไปงานน่ะบ่
ครับ
อ๋อแม่นอยู่ถ้าไปงานถ้าเฮาออกเกษตรสิใกล้กว่า
แม่นแม่น
ไปทางตำบลโนนสวรรค์บ่บุนี่ ใกล้กันบ่
ใช่อัน
แม่นบ่ต้อง
ทาง
อืม
บ่ต้องแล่นย้อนมาพี่นะ
เกษตรก็ ตรงเลยแหล้ว
บ่ต้องแล่นย้อนมาออกออกมาจากตูนะ
เราต้องเลี้ยวลงไปหาบ้านเรือน
อ๋อ
คันออกคันออกมา
แก่นเนี่ยนะ
ครับ
จากคุณ แบบมันมีทางออกไปอยู่
แม่นแล้วครับ
อืม คันแล่นย้อนมาจากตุแล้วก็มาไปอีก
ครับ
มันเลยไกล
อืมถ้า
หมายถึงหมายถึงว่า
ถ้าไปทางเกษตรเพิ่นสิใกล้กว่าเนาะ
ครับคันออกว่าทางป่าสังทางพุ่น
บ้าน บ้านหนองแคนตำบลหนองแคนนะสิไปมื้ออื่นน่ะ
แล้วเก้าอี้มันพ่อนั่งนี่
ปริฟ้าไปเบิดบ้านบ่มื้ออื่น
เก้าอี้มันพ่อนั่ง
แม่นบ่ <laughs> แต่ว่าคือสิบ่ตกแล้วนะฝนมื้ออื่นหยุดแล้วล่ะ
เอาบัตรฟรีมายังบัตรนะ
โอ้บ้านนี้มาขายบ้าน
มื้อ มื้อคืนนี่ฝนตกอย่างแรงมื้อคืนนี่ครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลย ว่าสิมาหลายเทื่อแล้วว่าสิมายามลูกหลายเทื่อแล้วบ่ได้มาบ้านจักเทื่อ
โอ้มันตกคักอีหลีเมื่อวาน
อืม
ตกแบบ
พอแต่ช่วงหยุดก็อยู่ตั้งแต่สำนักงานนะ
เจ้าเห็นนั่นเห็นใครก็เอเนาะ
ตก
เอหรือว่าเอถามหา
ตกก็ตกคักโพด
อืม
เขาพ่อ แม่นบ่ พ่อเอ็นถือไหม ว่าไปรับมันกันกับพ่
เอหัว
<laughs>
อนั่นบ่ นี่ว่าแม่อันอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ไว้ถามเราเดียวนะ เลี้ยงพ่ออีจักพ่อเอบ่
บางเดือนที่แล้วที่ว่าสิมานั่นพา พระเพิ่นไปธุระไอ้บ้านไผ่ ขี่ละขี่ผ่านเส้นนี้ละเพิ่นพาออกไอ้ ว่าปีปทุมนะ ว่าปีปทุมเราไปออกวรบือแหมนี่แหละแล่นผ่านเส้นนี้ล่ะ
อ๋อแค่นี้ละ
จำได้อยู่ว่าแล่นผ่านเส้นนี้ล่ะแล้วก็เลี้ยวหน้าวัดแล้วก็ตรงเข้าจตุ นี่ล่ะ
ตรงเลยถือตัวเลยกันเดียวมาหน้าวัด
อืม อ่ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง <laughs> ในบ้านน้องเนเน่นะครับ <laughs> ไม่ได้มาเห็นกันจักเทื่อขนาดอยู่อำเภอเดียวกันนี่นี่อยู่อำเภอเดียวกันแค่คนละตำบลนะครับ มาถึงตรงนี้ นะครับก็เลยมาเก็บบรรยากาศบ้านอีสานบ้านเฮาไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นกำลังหลายเด้ตอนนี้หูจักคนหูจักหลายเลยเด้ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บบรรยากาศหลายๆหม่องนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องเฮา
กินข้าวแล้วพาไปย่างเล่นทางบ้านหนองคูพอดีเลย
นั่นล่ะอืม บ้านเดียวกันครับไอ้ทัดดาวบ่ ทัดดาวเพิ่นอยู่บ้านอีหยัง
บ้านหนองสิม
บ้านหนองสิมอ๋อหนองสิมโคกราม แต่ว่าตำบลลินฟ้าดิเนาะ
ตำบลโคกล่าม
ตำบลโคกรามหนองสิมที่ผ่านมาบางนึงนี่แหม
โคกรามอยู่สูงพุ่นน่ะ
บ่ค่ะอันนั้นตำบลดู่น้อย
คน เอาติ หนองสิมคนละหนองสิม
มันมีหนองสิมกับหนอง
อ๋อหนองสิมสองหม่อง
สิมจ้ะน้องสิงอยู่ดูหน่อย
บ่ได้หนอง
อืม
โคกรามอยู่พุ่นทางเมียง
โอ้ยทัดดาวแล้วอยู่โคกรามเนาะตำบลโคกราม ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องเฮานะครับมาถึงแล้วนะครับน้องเนเน่อาชิริยาฝากไว้น้ำเด้อพี่น้อง <laughs> ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ